ให้ตายสิ ที่ไหนกันเลยเนี่ย น่ากลัวจังอะระวังด้วยเนอะ โธ่แค่ฝันไปหรอกเหรอ และดูเหมือนว่าจะเจอเป้าหมายแล้วล่ะ ใช่ ขนมหวาน ต้องเอามาให้ได้ คนอะไรหวงหนมแม้กระทั่งในฝันน่ะฮะ ติดแงกเลย ไม่ นาฬิกาปลุกหรอกเหรอ เตรียมตัววันนี้ให้พร้อม แล้วก็พยายามลืมฝันสุดสยองไป <laughs> ช่างเหอะส่องกระจกก่อนโอ๊ยสดใสจังเบย ใครมือบอนวาดรูปเล่นล่ะเนี่ย เดี๋ยวฉันก็ไปเรียนสายกันพอดีหรอก ก็ลบภาพกากๆออกไปเลยสิจ๊ะ เปลี่ยนเป็นสไตล์เราแทน อันนี้มันอะไรกันล่ะเนี่ย เอาละนะ <gasps> เมคอัพจัดเต็มในชั่วพริบตาวิเศษทำได้ไงฟ้า เสื้อผ้าบ้าง perfect เปลี่ยนเลยโห ฉันไม่เห็นเหมือนที่ว่าตรงไหนเลย นี่มันหมายความว่าถึงเวลาโรงเรียนสควิดวันแรก พิงเกิลส์ <laughs> ขอมัมล่ะเหรอถุงเท้า ตาย อ้าวเฮ้ <laughs> ขอเตือนว่าทุนต่ำนะคะเรื่องนี้ ไงสาวๆ อะไรอ่ะ คลาส TikTok เหรอ อุ๊ยบ้า ฉันเขินนะเธอ เอาละนักเรียน เอาโทรศัพท์วางไว้ห่างๆตัวเลยนะ ได้เวลาเรียนกันแล้ว ถ้าอย่างนั้น เตรียมตัว ทำข้อสอบได้โอ้ สอบอีกแล้วเพิ่งสอบไปเนี่ย ทำข้อสอบเหรอต้องทำจริงๆเหรอ แต่เดี๋ยวก่อน ในตอนที่ครูไม่มองเราก็โกงได้หรือเปล่า คอยด้วยดีนะเธอ แย่แล้ว จับได้คาหนังคาเขา เธอมีโอกาสครั้งเดียว ไม่ เดิมพันหมดตัว แย่ที่สุดเลย ว้า ทำต่อดีกว่า ระวัง ไม่ เคทเจส บอกลาโทรศัพท์ได้เลย เหมือนจะเหลือผู้รอดแค่คนเดียว วิเสร็จเลยหรอ มานี่ มาดูกันว่าจะได้ดีแค่ไหน โอเค อย่างที่คิดเลย โอเค อ๋อ ยอดสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรศัพท์อุ้ยร้อนร้อนร้อน ดูท่าน่าจะเจ็บน่าดูเชียวไม่เลยเนี่ย ลงอกไปที เฮ้อโถเคที่ยังมีอีกเรื่องหนึ่งเกรดเธอล่ะ ฝ่าฝืนกฎห้ามใช้โทรศัพท์น่ะเธอได้ F ได้เวลากินคุกกี้อุ๊ยยากจุงอะถ้าทำคุกกี้หักแล้วก็ ฉันไม่อยากจะรู้เลยอะ เดิมพันสูงสูงต้องเลียเพื่อให้คุกกี้อ่อนลงทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะว้าว ฉันทำหักอะเอ้ยสวยแล้วเรา โทษทีนะเพื่อน เยอะมาเป็นเมือกเลยเหนียวเนอะหน้าสดอะ โอ้ยโชคดีนะที่ไม่ใช่ฉันเนอะ ทีนี้แกะต่อดีกว่าเรา ไม่ ไม่ เย้ยวิ่งเลยสิ เร็ว เดี๋ยว ยังไงทำได้ไงเนี่ย ฮะ จับฉันไม่ได้หรอก แย่แล้ว เคทเป็นหมาจนตรอกซะแล้วล่ะ เยอะ ฮ่า เหนียวเหนอะหน่ะเขียวปีเลย ไงสาวๆเพื่อนรัก หา เตรียมตัวจ้าเริ่มแข่งได้ ลุย ปิ๊งไอเดียดีๆอย่างเร็วอะ พุ่งไปเลยเซ่ เฮ้ยคนหนึ่งล้มอีกคนไป ลุย โอ้ย ดูเหมือนว่าฉันจะเร็วกว่าเธอไปก้าวหนึ่งเนี่ย ฮะหมายความว่าไงเฮ้ยอามีน่าเป็นไรเปล่า ได้โอกาสแล้วไปก่อนเลยนะ ฉันชนะ ไงจ๊ะ <gasps> ชอบใจใช่ไหมใช่ รู้แล้ว ชิง เอาของมาเลย โอ้ครับ นี่ครับที่สั่ง ไอศครีมหวานหวาน หอมฟินเฟอร์ ฮะ อะไรอ่ะเป็นหวัดแล้วอ่ะ บางทีไอศครีมก็สามารถทำให้เราเป็นหวัดได้ ไม่ใช่อย่างที่เห็นนะคะ แต่นั่นเลยแต่นั่นน่ะหาเหาใส่หัวจริงๆพี่กาดนี่นายเอาไอศครีมให้คนป่วยกินอย่างนั้นเหรอช่างกล้านะเฮ้ย เหรอ เธอคือฉัน ฉันคือเธอบอกแล้วเรื่องนี้งบน้อย ผีหลอก ไอศครีม อร่อยเหอะ มื้อเที่ยงนี้อร่อยดีนะ เพลินมากเลยอ๋อเคสเกิดอะไรอะ ถึงเวลาเล่นเกมด่านต่อไปแล้ว <gasps> ต้องเดินข้ามสะพานเหรอ งั้นก็ต้องทดสอบช่องนี้ซะก่อน <laughs> นี่ดู ของรางวัลน่ะ ต้องข้ามไปให้ได้สินะเสื้อก็คือกุญแจถ้าโยนลงไปแล้วไม่พังก็ไปได้อะ <gasps> ใช่ กางเกงโอเค เอาสิลอลี่ ลุย ไป ไม่งั้นก็แค่นั้นแหละ เสื้อผ้าเธออยู่ครบ ข้ามต่อได้ไปต่อจ้าเย้ โทษทีนะลอลี่เราเนี่ยทำสิ่งที่ต้องทำมันนะ อร่อยอร่อย กินหมดเกลี้ยงเลย เย้เคที่เคส กระเพาะหรือว่าหลุมดำฟะเนี่ย เย้ยดีนะท้องไม่แตกอ่ะโอ้ยอิ่มแบบจัดเต็มจริงๆงีบสักตื่นนะ <laughs> อย่างน้อยก็มีเหลือให้ผู้บรรยาย เบื่อจุงอ่ะนี่ นักเรียนมาแล้วจ้า มื้อเที่ยงมีแค่นี้เหรอโถ ส่งมาตรฐานจริงๆเลยนะทรีตกันแบบพิเศษไปเลยเพราะว่าพี่กาดอยากจีบ วิเศษ เยี่ยม โอ้โหโอ้โห ตกหลุมรักเข้าเต็มเป่า อยากอยู่ใกล้เขาอ่ะเนอะแต่สิ่งที่ใส่ใจมีแค่ไข่ช็อกโกยักษ์ใครจะไปว่าได้ล่ะ ฟินสุดๆเลย ขอบคุณนะคะคุณกาดชื่ออะไรไม่สนแหละนายนี่ใจดีจุง หนุ่มคนนี้ทำได้ทุกอย่างจริงๆเพื่อให้สาวผมบลอนด์สุดๆของเราประทับใจ ฮะนี่กินของหวานด้วยเหรอ <laughs> ผ่านหน้ากากถ้าจะยากโถ่ย โอ้ยฉันละหิวจุงเบยอ่ะอีกแล้ว เอาอีกได้ไหม สบายมากอย่าห่วงเลยครับ นี่ คุกกี้อร่อยมากนะ <laughs> ดีไซน์เจ๋งฟินอะ ไม่ คุกกี้หักคามือทำอะไรลงไปฟะเนี่ย งานเนี้ยไม่มีโอกาสแก้ตัวแล้ว <laughs> โอ้ยขอบคุณที่รับชมกันนะขอให้หนูกับเบื้องหลังสุดป่วน ดีสุดๆอย่าลืมกดซับและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชม แล้วเจอกันใหม่ จากช่อง RATATA